การกลับมาทำกับการกับการกลับมา
ก็คือ ก็ยังทำงานในวงการอยู่แต่ว่าเราแค่
เออ
เอ่อมีโฟกัสที่มากขึ้นในเรื่องธุรกิจ แล้วก็การซ้อมแข่งกาแฟ เพราะว่าก็ใกล้ใกล้แข่งแล้วเหมือนกัน
อ่าฮะ
ใช่ ช่วงนี้ก็เลยซ้อมหนักมากๆครับผม เมื่อคืนก็ซ้อมถึงตีสองอยู่ที่บ้านซ้อมเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อือฮะ
จริงๆแฟนๆทักบ้างไหมคะว่าแบบว่าไม่ค่อยได้เห็นหน้าเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็มีก็มีคนทักครับ แล้วก็มีคนในวงการกาแฟที่แบบเอ้ย เราทำกาแฟด้วยเหรออะไรเงี้ยเพิ่งรู้เพราะว่าเราลงแข่งไงฮะ
อืม
ใช่
จากนี่เป็นหนังเรื่องแรกของปีโป้ใช่ไหมฮะ
หนังเรื่องแรกครับผม
เป็นไงบ้างกับตัดสินใจมารับหนังเรื่องนี้ปีโป้
ตอนแรกก็ตื่นเต้นครับ แล้วก็บวกกดดันครับผม แต่พอได้เล่นแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าสนุก เพราะว่าเราทำงานกับนักแสดงที่แบบมีความสามารถเนาะ ทุกคนตั้งใจทำการบ้าน แล้วเราก็ทำการบ้านมาค่อนข้างแบบ ค่อนข้าง perfect มากๆคิดว่า
อืม
ใช่ แล้วก็เลยรู้สึกว่าทำงานง่ายครับ
ปกติเราเป็นคนกลัวผีไหมปีโป้
เป็นคน ไม่ได้กลัวครับ แต่ว่าไม่ลบหลู่ ใช
อ่าฮะ
่
แต่พอมา
เพราะว่าเป็นคนก็เคยก็เคยเจอตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออแต่พอมาต้องมาเล่นหนังผีมีแบบว่ากังวลไหมว่าเฮ้ยมันจะต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เวลาไปไป location ทุก location ที่ไปถ่ายครับ ก็จะยกมือไหว้ขอก่อนอยู่แล้วก่อนที่จะถ่ายทำ
แต่เราแต่ อ่าฮะ
ใช่
เรามีประสบการณ์ไหมในกองนอกจากพวกความเจอแล้ว
ประสบการณ์ในในกองเหรอโป้ยังไม่เจอนะครับ
เออ
ใช่
สำหรับเรื่องนี้มันมีความยากไงสำหรับปีโป้ในฐานะนักแสดง
ความยากสำหรับโป้เหรอครับโป้ว่าหลักๆ คือเรื่อง location ครับอย่างแรก แล้วก็เวลาในการถ่ายทำมันมีน้อยมากๆ แล้วก็ถ่ายกระชั้นชิดมากๆครับ คือเราถ่ายกันเนี่ยประมาณคิวคิวคือคิวน้อยมากๆ แล้ววันวันๆหนึ่งคือไม่มีเบรกเลย อุ้ย
อ๋อ
เออหล่นต้องไปไว้ไหน
ไม่เป็นไรลูก
อ่ะ
อ่าโอเค
ก็ไม่มีเวลาเบรกเลยครับผมก็คือถ้าสุดจะเบรกเที่ยงเบรกกินข้าวอย่างเงี้ยก็คือทุกคนก็คือเอาข้าวขึ้นมากินหน้าเซต
อ่า
แล้วก็ถ่ายต่อเลย ใช่
ฉากหลอนนี่น่ากลัวไหมสำหรับเรา
ฉากอะไรนะครับ
ฉากหลอนน่ากลัว
ฉากหลอนน่ากลัวไหม ก็หลอนอยู่นะครับ เพราะว่าด้วยด้วยแบบ เออเขาเรียกว่าอะไร ambience หลายๆอย่าง แล้วก็เอฟเฟกต์ด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกน่ากลัวอยู่ครับ
อืม
ก็กลับไปถามถึงเรื่องที่เมื่อกี้บอกว่า ทำกาแฟเรา
โอเคเรื่องเรื่อง
ครับ
จริงจัง
จริงจังครับอยากได้แชมป์โลกครับ
ถึงแข่งเออ
อืม
ใช่ แต่ก่อนไปแชมป์โลกต้องแชมป์ประเทศไทยก่อนครับ
เออ
ตอนนี้มันไปถึงขั้นไหนแล้วคะเรา
กับการฝึกฝนของเรากับความเตรียมพร้อม
เออ
การฝึกฝนเหรอครับ ก็ ก็ไปค่อนข้างเยอะแล้วครับเข้าซ้อมมาเยอะมาก ใช่ ก็รอแข่งเดียวแล้วครับ
ทำไมเรามีโกแบบชนิดที่แบบว่าจะต้องเป็นแชมป์บาริสต้าใช้บาริสต้าใช่ไหม
คือคนชอบพูดว่าเราเวลาเราทำอะไรแบบเหมือนว่าเราอะเรามีอาชีพเป็นนักแสดงด้วยเป็นนักธุรกิจด้วย แล้วพอจะมาทำกาแฟจะไปแข่งกาแฟเขาก็ไม่เชื่อว่าเราจะทำได้จริงๆหรอ เราจะว่างหรอ
อ่าฮะ
เรารู้สึกว่าเราอยากจะพิสูจตรงนี้ให้เห็นว่าจริงๆแล้วถ้าเราจริงจังเราตั้งใจทำอะไรอะเราทำได้แน่นอน
อืม
ครับ
มีได้ทดลองแข่งบ้างหรือยังฮะหรือยังไม่ได้เลยยังไม่ได้
ไม่ครับโป้จะแข่งรายการใหญ่เลยครับมาถึงใช่ครับรายการเดียว
รายการเดียวเลย คือเขาไม่ได้มีแบบว่าเอ้ยทัวร์นาเมนต์ว่าครั้งนี้ครั้งสองครั้งสามอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับแข่งรายการใหญ่ได้เลยครับ
อ่าฮะ ส่วนที่ส่วนที่เราจะเข้าลงแข่งมันเป็นประเภทไหนยังไงครับปีโป้
เออเป็นการแข่ง brewer ครับเป็นการแข่ง drip กาแฟครับผมเป็นกาแฟฟิลเตอร์คือคุณจะใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้แล้วแต่คุณเลย ใช่ขอให้ชงออกมา consistency แล้วก็ออกมาอร่อยตามกรรมการครับผม
อย่างการเรียนเราไปเรียนที่ไหนอะไรยังไงหาสถานที่เรียนได้ยังไง
โหเรียนเยอะมากครับเรียนเยอะมากแล้วก็ปรึกษาอาจารย์รุ่นพี่หลายๆคนเยอะมากครับผมก็เลยซ้อมดึกมากซ้อมเสร็จดึกทุกครั้งเลย
อ่า
ก็ซ้อมด้วยชิมด้วยทำด้วยทั้งวันครับ
นี่เรารู้หมดแล้วสิว่ากาแฟมันอะไรยังไงประเภทไหนเป็นใช้
ก็ประมาณหนึ่งครับ ครับผม
ถ้าถามว่าทุกวันนี้เราเอาแบบอันนี้เป็นหลักเลยใช่ไหม
ตอนนี้ shift focus มาอยู่ที่การแข่งกาแฟก่อนครับก็ก็มีเอ่อซีรีส์ที่รับเล่นเอาไว้อยู่เหมือนกันแต่ว่าบอกเขาว่าขอแข่งเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวมาเล่นครับผม
เราจริงจังมากเลยนะ
และ เออ
จริงจัง
ใช่ไหม
แล้วถ้าเกิดเราเป็นผู้ชนะเลิศขึ้นมาแล้วกลายเป็นแชมป์
จริงจัง
ไปทางนู้นเลยมาเออ
โลกที่แบบเออไปทางนู้นเลยไหมหรือยังไง
ก็ต้องเวทแหละครับพูดยากอืม
เออ เออ
แต่ก็ยังยืนยันเนาะว่ายังจะแบบยังอยู่ในวงการเนาะไม่ได้ไปแบบ
ก็ได้ก็ทำทุกอย่างให้ได้ครับทั้งแบบออกกำลังกายที่เราชอบทำธุรกิจ
เออ
เออ
ทำงานวงการบันเทิงทำกาแฟคือจะเอาให้หมดครับ
เออ
ถึงแม้จะไม่ได้นอนก็เถอะครับ
วันหนึ่งมีกี่ชั่วโมงนะของเรา
<chuckles> ที่บอกเออ
วันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่าทุกคนนี่แหละครับแต่
เออ
เออ
ว่าใช้ให้เยอะที่สุดครับ
ตอนนี้ส่วนใหญ่อยู่กับกาแฟ
อยู่กับกาแฟครับ
ธุรกิจที่ร้านเป็นไงบ้าง
ดีครับเรื่อยๆครับผมใช่ไม่มีปัญหาอะไร
แบบว่าถ้าเกิดว่าเราได้แชมป์ขึ้นมานี่คือที่ร้านเราก็จะดังเลยนะ
ก็จะวุ่นวายมากขึ้นครับ <laughs> ก็จะเหนื่อยกว่าเดิมครับ
<chuckles> จริงๆแล้วมีใครเพื่อนในวงการที่แบบว่าเออรู้เรื่องพวกนี้ที่แบบว่าเออไปเป็นเพื่อนกันที่แบบทำกาแฟหรือชงกาแฟด้วยกัน
มีพี่แบงค์ครับพี่แบงค์ทิติพี่แบงค์ฮอร์โมนที่เล่นด้วยกันเออเขาก็เปิดร้านอยู่ที่ขอนแก่นเหมือนกัน
อ๋อ อืม
ใช่แต่ว่าตอนนี้เขาไปเรียนภาษาเพิ่ม
เขาจะไปแข่งกับเราไหมแบงค์ที่สิ
เขาบอกตอนแรกเขาคุยกันว่าจะลงแข่งปีนี้แต่เขาบอกเขายังไม่พร้อมเขาทำไม่ทัน
อ่า
ก็เลยถามว่าปีหน้าล่ะเขาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกรอบนึง
ตัวปีโป้เองล่ะตอนนี้มีความพร้อมขนาดไหนแล้วจากที่เราเรียนมาแล้วจะลงแข่งแล้ว
มีความพร้อมขนาดนี้พูดยากมากเลยครับไม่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 รู้จะตอบไงดีว่าเต็มสิบนี้ได้เท่าไหร่แต่ว่าเราเชื่อว่าเราพร้อม
อืม
ก็พอครับผม
แต่ว่าเราก็คือตั้งความหวังไว้เหมือนกันถูกไหม
ยังไงก็ต้องใช้ประเทศไทยอย่างเดียวครับแล้วก็เพื่อได้ไปแข่งเวที
อ่า
World Stage ครับ
อ่า จะเริ่มแข่งเดือนไหนยังไงปีโป้
แข่งเดือนเจ็ดครับผมเดือนเจ็ด
อ่าเดือนอีกไม่กี่เดือนแล้วใกล้ถึงแล้ว
อีกไม่กี่เดือนใช่ครับอีกไม่กี่เดือนแล้วจริง
<chuckles> กาแฟหมดไปกี่กระสอบแล้ว <laughs>
ๆโหหมดไปเยอะมากเสียเงินกับการซื้ออุปกรณ์กาแฟก็เยอะเหมือนกันครับ
เออซึ่งเราคือเราทุ่มจริงๆเลยนะ
ใช่ ทุ่มครับไม่ได้รับสปอนเซอร์เลยทำเองหมดเลย
มันเป็นเพราะใจใช่ไหมใจเรารักหรือใจเราแบบ
ด้วยครับ ใช่เหนื่อยมากแต่ก็สู้ครับ
อ่ะขอให้เราชนะค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs> โอเค
โอเค